บ่แม่นคือกันบ่
ตัวใด
กับกับตรงหนึ่ง
อันคือการต่างเบอร์
เชิบเชิบนำ คู่รักแห่งปี
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาเมาเกิบแบบนี้
เบอร์สี่สองอยู่
ต้องเขาจับกันแบบนี้แหละเนาะ
แม่
แม่นแบบนี้หักตัวไหนจักเบอร์ยังคือสี่สี่เอสตัวน่ะ ตัวนี้สี่สอง
ไป
อันอันนี้ตัวร้อยจับอีกเลย
อยู่คือคนละแบบพอ แบบเดียวกันเนาะ
ตัวใดวะ อันเดียว
เออเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เกือบเกือบทง
มันหักเบอร์ใหญ่เบอร์น้อย
ตัวไหนอัน
เออ เกือบทงเดียวตัวนี้สี่สองมีครบเบอร์อยู่
เออ
ถ้าถ้าพวกหนาไหมนี่มีครบเบอร์อยู่
ตัวนั้นได้บ่บ่มี
ตัวนี้ไม่จักเบอร์
สี่สอง
สอง
อืม
แม่นสี่สอง
นี่นี่
กับกับหนานี่กับนี่
นี่นี่
อืม
สี่สอง
เออแสนนะ
ตัวนี้
สี่สอง
แบบทะเลตัวนี้
อืม นี่เรื่องงาม
ตัวตัวไข่นะงามเลย
แล้วทุกอย่าง
ลองลองลอง
คนมักสีไข่นะ
แม่นอันเห็นมันติดตาตัวเองตอนเอามาเนี่ยเอองามเลยจริง
เอ้า ตั้ง
มันบ่เห็นไผใส่อะเด็กมันมาใหม่
เห็ดได้ต้นลายหนังพืชเอาสิ
เอานะ
อืม
เป็นบุกดค้าใส่เกิดแล้วสร้างนั่น
เออปวดขาเนาะ เอา
อันร้อยได้บ่ปวดบ่าบ่ไม่ถือก่อนให้ก่อนก็ได้ กระเป๋า
กระเป๋าบ่มีหยังเบาเบา
เออ
อาถือแต่กระเป๋าเลย
คนขี้ไหพี่น้อง
เห็นไหม
เศร้าเด้อ
เช็ดอย่าน้อยเด้อ
มันค่าทุ่งยางปะจ๊ะ
เออ เราตอนนี้ก็จะหายแล้วเอาขี้ไหกะ
เออ
โอ้ยบ่หายนะ
อันนี้
มันจำบ่จำที่
มันมันย่านซ้ายออกได้ได้ค่ะข้างๆมัน
มันบ่ว่ากัน
มันเป็นว่างเว้นเท่านี้เออ
คือว่ามีหอดสี่สิบสี่บ่เกิดมัน เดี๋ยวหา
ฟ้าตีกว่าคือสมัยใหญ่แต่บัดนี้พี่น้องเลย
ตีนเจ้าใหญ่บ่
ใหญ่อะดีเลย
มันพอดีบ่
เออ
พอดีกับมัน มันจะขาดหันเด้
อืม
เอาที่ซ้ำ
มันจะให้มันเลื่อน
เอาสี่สามด้วยห้าสี่สามด้วย
โอ้ได้ได้นี่นี่กับกับมีสีนี่
เออคือกัน
หรือคาทงอย่างบ่เจ้าใส่แล้วเจ้าย่างดู
น้ำนี่ นี่นี่ นี่ดำสมนี่ลืมบอก
บ่ บ่แล้วก็ใส่รองกันเด้
ใครดีดีนี่สีนี่สีนี่งามกว่า
เออ
เออ
สีนี้กันนะ
บ่มีเลย
เฮ้ยสีดำ
ขึ้นสีสม
มันมันมาใหม่เลยตัวนี้นะ
คู่ได้กับว่าใหม่เหมือนที่พี่น้องเลย โอ้ยเห็ดบอกไก่นี่มีแต่คู่มาใหม่
บ่มีบ่สี่สาม
พี่มีอยู่สี่สามไอ้กี่สีนี่
ตัวนี้นี่มาเสียตัวนี้
นะ งะมักเขาจะมักข่อยก็มัก
นาน
มันงามบ่เบื่อเนาะ
เนาะข่อยก็บ่เคยเบื่อเลย
แบบนี้มันเบื่อไว
นี่
เดี๋ยวก็ผ่าน
หวานขนาด
มันมากับเจมาล่านั่นเซ็ตเจมาล่าเนี่ย
อันนี้เบื่อไว้
หึ
ร้านเคยกันเลย
เบื่อไว้งาม
เออสี
ว่าที่ร้านเคย
ย่านเมิดแต่ว่าจักรู้ว่ามันหอดแต่สี่สองเหรอ
กับสีตัวนี้ ตัวเนี้ยมีสีสามอยู่
มันเออกำลังจะหา
บ่มีตัวนี้ บ่หอดบ่หอดหอดไปสี่สอง
คือใหญ่ยาวที่ตีนนะ
ห่วย ยาวๆบ่
อย่างเงี้ย
บ่ย
อ๋อ
ตีนนะก็ยาวแต่
อ๋อ
เป็นงูเป็นเงา
เออ
ตัวเขียวนี่ก็มีเลย
สี่สามบ่
มาเบิ่งสี
มันคือสีมันก็คล้ายกัน
คือน้อยต้นนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสีส้ม
คอยว่า
คือกัน
เบอร์หยังนี่มิง
ตัวนี้สี่สามนี่สี่สมตัวน้ำตัวน้ำใส่ละสี่สี่
ตัวนี้สี่สอง
ตัวนี้ที่ซี่บ่
นี่นี่แม่นสี่สามตัวนี้
ที่ซี่นี่แล้ว
นี่
พอดีค่ะที่ซี่นี่
หมูใหญ่เพิ่นบ่สี่สาม
เอาที่ซี่นี่
ตัวนี้เด้ห้องแล้วฝืนสีเขียวนี่
หืม
อ่ะอ่ะสี่สามเห็นเลย
ดิ
อ่ะ
มันลายส่งแล้ว
เกือบบ่ได้
เกือบบ่ได้
ตายตาเว้ยใหญ่ใหญ่แค่สี่สามตัวนี้นะไปได้อยู่ดอกสี่สาม
ตัวท็อปบ่
ฮะ
ตัวท็อปบ่
บ่บ่แม่นท็อป
ธรรมดา
อืมตัวท็อปกันต้องสั่งต่างหากเฮาเมียสั่งให้ฉันคู่หนึ่งนะพันกว่าตัวนี้ห้าร้อยมั้ง
ว่า ตัวตัวท็อปงามงามได้มันสิมีตัวพันปลายนะงามงามสิมีคู่หนึ่งพันพันสี่พันห้า
อืม เรื่องมันก็สิดีกว่าเนาะ
อืมสั่งไว้คู่หนึ่งเมียสั่งให้จักสิเอาคู่จักสีใดบ่จะสั่งให้
อัน
งามกว่ามักซิ
สีไข่ไข่ของเจ้านะสีไข่เขียว
อืม
สีออกไข่ไข่มันเป็นผืนเขียว
งามเยอะ
อืมงาม
อ่ะสีนี้ก็ได้
ใครก็งามเหมือนกัน
นี่นางคอยวังแกว่า
เกิดบ่
คนคน
คน
คนใดแหละ
คนไหนชนะ
โอ้ยหวานแท้เด้
ตัวนี้ก็พอดีสี่สิบสามตัวนี้ที่จังหวะต้นไม้อะไรวะ
อย่าลืมมาแจกซองเด้อสิไปให้ได้สิปิดร้านนะ
ลองดูอันนี้นะ
อ่ะ
ลองเบิ่งอันนะบ่มักบ่
จะมักตัวใดเคยก็มักตัวนั้น
อืมตลอดเด้อของมักฉันแหล้วของคู่คู่ใหญ่คู่ยาวนี่นี่
เนาะ
เจมล่านั่นไปเลือกตู้บ่
แม่นตู้ตู้ยังไง
ตู้หยังตู้ไว้เข้าดาวนี่บ่
ตู้แช่
ตู้เซ่
โอ้ก็เรียกว่าตู้อันไว้เปิดเข้าดาว
นี่จะตู้ลากอันนั้นละ
อืมตู้ลากเป็นตู้ลากที่มือกันมือน่ะบ่
บ่ลงไปบ่ อืม
มือเจ้าให้น่ะบ่
อืม
อืม <laughs> บ่มิงเห็นบ่วะ
บ่เห็น
บ่เพิ่นเมื่อ
เอาคือไห
เดี๋ยวสิส่งคลิปให้เบิ่งดอก
โอ้
เช้าเด้อ
เป็นยังคือไหได้บัดนี้
เออเดี๋ยวส่งคลิปให้เบิ่งดอกฮ้องหาเจ้าอยู่เด้
วาด
อย่าถามซะนะ
กูได้งามสไลด์สองตีนี่บ่
ใส่ดูคนละขังดู
คนละข้างดูซะ
หึ
นี่ใส่ข้างซ้ายตัวนี้
มันจะใส่แบบชีนะขึ้นเนาะ
อ๋อสีนี่ใส่บ่เบื่อนี่
อืมมันหักบ่เบื่อ
อืมสีบ่เบื่อ
ก็งาม แล้วแต่จะมักก็
เอาสองคู่นะ
สีดำนี่บ่อันนั้นบ่
เอาเอาสีดำ
สามคู่แล้วบ่
เอาแล้วแต่จะมัก
เออ ตัวมักสีใด มักสีนี้
นี่สีดำ
จะมักสีดำบ่ ข่อยก็มักสีดำ
อืม <laughs> ใจตรงกัน
ไปตรงกัน
สองคู่นั้นเลือกเองลูก
เอา
บ่จักมัน
สิเอาคู่ใดบ่แต่เลือกเองของคู่นะ
อันนั้นไอ้ไก่เท่าไรอันนั้น
อีสี่นี่
เนี่ย
อีสี่นี่เขาแล้วหาร้อยบ่เว้ย หาร้อยเนาะ อีสี่นี่หาร้อย คือคนละแบบ
งามเลย
อืม
ตัว
บ่เห็นใส่อยู่
หืม บ่ บ่ใช่นะตัวนั้นสีเขียวนี่ตัวเที่ยวนั่นก็คนละสีซื่อเนาะ เอาสีนี้แล้วก็ สีใด สีนี้
คุณบ่จักเลือกสองคู่นะ
เนี่ย
จะเลือกเอง
ว่าบ่อยากเอา
เนาะ
สีดำกับเขา
บ่เอา
เอาสีดำ
ก็บ่เอาเอา อย่าปวดขา
นี่แหละ สี
บ่มี
จะใส่มือสีหยัง
สีขาว สีน้ำตาลบ่แม่น
บ่แม่นสีส้ม
บ่แม่นมันจะออกกัน
นี่งาม
สีนุช
พอมี
เออ
มันจะบ่ใส่ดูแล้วมันแล้วมันควักเกิด
ตัวนี้อันตัวนี้มาใหม่นะแก
นี่แหละ
ออกมาใหม่ป่ะตัวนี้
อืมสีนี้มาใหม่สี่สิบสี่นะเบอร์
อืม
ลองดูสี่สิบสี่
สิบสี่ป่ะนี่
อืม
พาขนขนมาลอง
เอาเลยนะลองเลยนะ บัตรสีเอากับหากิ่งเอาดีๆนะ
เนาะ
ปนกันเลย
คนมีสีนี่
หืม
สีนี้
น้ำอีกแล้ววะลงได้ยังบ่เขาเดี๋ยววะ เอออีกทีนี้
สี่สิบสี่ บ่ใหญ่พอ
เนาะ อยากที่ใหญ่อยู่ได้
ไง
ยกใหญ่ปะ
ใหญ่อยู่ได้
สี่สามพอดีจ้ะนะ
ที่ทามพอดี
ใช่
สี่สิบ
บ่มักคู่เดียว
สี่สี่
อืม โอเคอันนี้แต่เออถ้าตีซ้าย
สี่สอง ที่เรามีใหญ่นี่เนาะ
เออ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวบ่ลอย
เอา
จังว่าเด้อ
จังหวะวะ
จังว่า อืมนี่เอาไหม สี่สาม คู่นี้เรียบดี สุดอ่ะ
นี่
อืม
ก็เบอร์คุณ
งาม
ไม่ได้ตัวคุณ
ตั้งบ่ใส่ดีแบบ
เอาไว้บ่ ควรอะไร
แต่ข้างบ่ใส่นะน้ำปลาไว้ ใส่ดีไป
อืมงามได้แบบนี้
เอา ตัวนี้ก็บ่
อืม ถามมันดู งามอยู่ลอย
เอาเนี่ย
เข้ามาตัวไหน
ก่อนหมักตัวนี้
มักไหม
นี่
หมักตัวนี้
อ๋อ เออมักตัวนั้น
ก็ลองมึงตัวนี้
งามเลยตัวนี้
เออ
มักค่อย
งามเดียว
ค่อยก็มักนำ
<laughs>
เบอร์ยังอย่างโกะโซใส่ หึ
เบิ่งยังก็
เบิ่ง
เบอร์ยัง
เออลืมเบิ่ง
นี่ทำขึ้นเบอร์อีสี่กับอีสี่ สี่สอง
ไป
เจ้าตรงสี่สาม
พี่ชา
มันชงจอมอันนี้นะ มันมีคู่เดียวในแบบนี้
อันนี้คือเดียวพี่น้อง
เดี๋ยวก็มีคู่เดียวเนาะ เบิ่งดูลอย
คนละสี
สี่สอง
ไม่ใช่มีคู่เดียวเลยแบบนี้
ให้บะมิงใส่ลองมึงดู
เอาตัวไหนมันมันอยากเรามันอยากอันไหนกลัวอันอันเกิดมันอยู่ได้มันบ่อยากครับ ตัวตัวนี้มันสองเลย ว่าอยู่ห้องมันก็ที่สอง เออ พอดีอัน เอาบ่
จะมาเถอะ
เขาบอกว่าที่นี่เลย
จะมาคิดอะไร
เอาคือจะ
จะมามัก
ได้กี่
ว้าหนามาล่าพี่น้องเอ้ย
เจ็บ
ว้า โหสวยจังโอ้โห
ย่านแค่
เออ
กำลังไปกำลังไป
มาเมาเกิบมาเมาเกิบ อ่าเขาดาวไปเขาดาวอยู่ไส สิไปเขาดาวอยู่ไส
บริเข้าดาวแหละ เขาเธอนี่ล่ะ
เออ
เอาดินเมื่อไรมาเดียว
โอเค ขอบใจหลายบ่มิง
โดยเมื่อไรเด้อ
ขอบใจหลายลอย อ่าบ๊ายบาย
สวัสดีได้